อยากดูไหมคะ มูเจ้าเฝ้าก็ห้องกันดังๆแล้วอยากดูไหมคะ เออเห็นไหมแม่อันนี้เซ็นไว้ก่อนตอนนี้ห้าจ้างแล้วเจ็ดร้อย สองพันเซ็นไว้ก่อน ฝันว่าละคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวน ลามเออ เออ เออ อ่า นักเรียนคะ วันนี้เราอยู่ในชั่วโมงศิลปะนะคะอันนี้นักเรียนดูว่าศิลปะอันนี้อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร
อ่า อ่า หมี
อะไรนะ ปลาฉลามไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
ดูใหม่ดูใหม่ดูใกล้ๆดูใหม่อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ปลาคอ
ยังก็ ไมโครโฟนไม่ใช่
ไม่อยู่ข้างล่างครับไม่อยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ อ่าอันนี้อันนี้ตัวอะไรคะทางนี้ไม่เห็นอันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้รูปยัง
ปลาข้อกั้ง
ปลา ปลาคอกั้งดิ อ่าอันนี้รูปปลาฉลามแล้วอันนี้อันนี้อันอันนี้รูปอะไรคะ ปลาอะไรนะหัวปลาฉลาม
เป็นตะมอน
ค่อยปลาฉลาม ข่อยมาสร้างคำตอบเบียทั้งหนาแต่
เขาตอบว่าอะไร
มันว่าเขาบอกค่อยปลาฉลาม มันว่าละคิดอยู่ว่าว่าจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บมุกมันนุกหนับเขาจับคอที ตกใจละตื่นมาเสียนี่แม่ แม่ แม่ แม่เอออ้าวแม่ ให้มันล้นลงหันมอนิเตอร์ เสียดายจังเฮ้อ อาเสียดายจัง ฮะ
อุ้ยอุ้ยเก็บเสื้อให้กันด้วยอะ
แอบชอบปะเนี่ย ลูกไพ่ เชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในในลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟปะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากน้องน้อย บอกลบหันคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟมากมากน่ารั ไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์เออเฮอเซ็กซี่น่าสู้น่าสิน่าดูน่าดีชีกอ เชฟมามามา มาไม่ล่าไม่ล่านักลองนักลอง รีบมาสู่ขอ ขอเพียงลานเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟมา คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในในลองไว้ใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟมา เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากนอกงู พวกลบผ่านคุณคุณคงรู้ดี มารักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟมามาน่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์เออเออเซ็กซี่น่าสู้น่าสิน่าดูน่าดีชีกอ เชฟมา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 ไม่ละไม่ละนักเรานักเรา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงลานเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงลานเดียวเท่านั้นแหละ เชฟมา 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 เชฟมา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  เชฟมา